สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบปลายภาคเทอมต้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
ข้อ สิบห้า คำตอบของสมการ สาม เอ็กซ์ บวก ห้า หาร สอง บวก x ลบ เจ็ด หาร สาม เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ลบ สอง ตรงกับข้อใดคะ เราก็ต้องแก้สมการหาค่า x ออกมา ก็จะได้ หาคอรนอนะคะ ก็คือ สอง กับ สาม ก็จะได้เท่ากับ สาม คูณด้วย สาม เอ็กซ์ บวก ห้า บวก สอง คูณด้วย x ลบ เจ็ด ก็จะได้เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ลบ สอง ค่ะ จะได้คูณออกมาได้ เก้า เอ็กซ์ บวก สิบห้า บวก สอง เอ็กซ์ ลบ สิบสี่ เท่ากับ หก คูณ สี่ เอ็กซ์ ลบ สอง จะได้ สิบเอ็ด เอ็กซ์ บวก หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ ลบ สิบสอง ค่ะ แล้วจะได้ หนึ่ง บวก สิบสอง เท่ากับ ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ ลบ สิบเอ็ด เอ็กซ์ ค่ะ เพราะนั้น สิบสาม เอ็กซ์ ก็จะเท่ากับ สิบสาม เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับ สิบสาม หารด้วย สิบสาม เท่ากับ หนึ่ง ตอบข้อหนึ่ง